เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ จริงๆวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ก็ครบการเจรจาภาษีกับประธานาธิบดีทรัมป์แล้วเนาะ ก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้รัฐบาลมีสมาธิมากแค่ไหนกับการเตรียมเจรจาเข้าใจว่าคุณพิชาพิชาอยู่ที่วอชิงตันแล้ว แล้วก็มีผลออกมาของของประเทศเวียดนามเรียบร้อยแล้วว่า น่าจะเท่าไหร่ยี่สิบกับสี่สิบใช่ไหมถ้ายี่สิบก็คือส่งตรงเวียดนามสี่สิบก็คือถ้าใช้เวียดนามเป็นทางผ่านในการส่งถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยมันก็มีคนที่เขาบรรลุเรียบร้อยแล้วในอาเซียนถ้าเกิดไทยยังไม่ได้ทำตรงนี้มันก็จะตามหลังแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ดีลที่ได้กว่าดีกว่าเวียดนามมันจะ พอเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ในส่วนของเรื่องของเศรษฐกิจทั้งมหภาคและก็จุลภาคขณะที่ว่าลงไปเรื่องของการท่องเที่ยวคือกระจายไม่กระจุกอย่างเดียวเลย คือทุกวันนี้เนี่ยตอนที่ผมเป็นสสเวลาเอาข้อมูลมาได้เนี่ยแค่ห้าจังหวัดแรกมันก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการท่องเที่ยวแล้วอะ คือการท่องเที่ยวนี่มันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็จริงแต่ว่ามันมีแค่ห้าจังหวัดที่มันได้รับผลตรงนี้และที่ได้รับผลตรงนี้ในห้าจังหวัดนั้นไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพภูเก็ต เชียงใหม่พัทยากระบี่ให้เดาห้าจังหวัดแรกเนี่ยรวมกันมันก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการท่องเที่ยวแล้วแล้วมันก็ไม่ได้ไปลงไปถึงท้องถิ่นด้วยนะเพราะว่ารัฐบาลกลางก็ก็เก็บมาหมดเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวในการกระจายความเสี่ยงมันก็ต้องกระจายความเสี่ยงที่จังหวัด ว่าทำยังไงให้คนที่ไปที่เชียงใหม่แล้วต้องสามารถมี route มีการคมนาคมที่ดีที่ทำให้ไปถึงลำพูนลำปางไปถึงแพร่แม่ฮ่องสอนได้มั่งเพื่อให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันกระจายออก คุณก็นั่งเก้าอี้เนี่ยมันมีสี่ขาใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะไปพึ่งนักท่องเที่ยวจากจากประเทศเดียวอย่างเช่นประเทศจีนอย่างเดียวหรือประเทศใดประเทศอินเดียประเทศเดียวเนี่ยมันก็ไม่มีเสถียรภาพหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเขามีปัญหาแล้วเขาไม่มาทีเดียวใส่ไข่ไว้ใน ตะกร้าใบเดียวมันก็แตกเพราะฉะนั้นก็คงต้องนั่งคิดแล้วว่าภายในอาเซียนก้อนหนึ่งนะว่าทำยังไงให้ตัวเลขมันกระจายออกและใหญ่มากขึ้นในกลุ่มเอเชียด้วยกันก็อาจจะเป็นขาที่สองกลุ่มของอเมริกันยุโรปก็อาจจะเป็นอีกก้อนหนึ่งกลุ่มที่อยู่ต่างๆ มันอีกแบบกระจายนอกจากที่จะมาท่องเที่ยวเชิง sea sun sand ให้กลายเป็นท่องเที่ยวแบบ เชิงอยู่เป็น long term stay มากขึ้นอะไรพวกนั้นพูดมาเป็นยี่สิบปีแล้วพูดจริง พูดมาตั้งแต่ <laughs> สายตาผมยังดีอยู่เอางี้ดีกว่า ก็คือพอคนพูดแต่ว่ามันไม่มีการกระจายออกจริงๆมันก็เลยทุกอย่างก็กระจุกหมด ลูกค้าก็กระจุกนักท่องเที่ยวก็กระจุกเศรษฐกิจก็กระจุกจังหวัดก็กระจุก พอคุณไม่เป็นอย่างนี้มันก็ถึงเวลามันก็โรยลาแล้วก็คนก็เบื่อแล้วก็พอมีเรื่อง พยายามอยากจะที่แยกให้ออกว่าการเมืองก็การเมืองเศรษฐกิจก็เศรษฐกิจในในหมู่นักการเมืองมาโดยตลอดตอนนี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะเห็นตรงกันแล้วว่าเศรษฐกิจการเมืองสังคมมันกลายเป็นเรื่องเดียวกัน คนไม่มาเที่ยวเชียงใหม่เพราะโควิดสองปีมาเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า อีกสองปี คุณเป็นเจ้าของร้านอาหารสี่ปีตอนที่เป็นช่วง high season ของคุณสงกรานต์แบบว่ายังยังไม่สามารถที่จะทำให้ได้เต็มที่แค่นี้ก็เห็นแล้วแล้วว่าถ้าการเมืองไม่ตอบโจทย์หรือ สิ่งแวดล้อมไม่ตอบโจทย์การท่องเที่ยวที่ยุทธศาสตร์ดีแค่ไหนก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เช่นเดียว อ่าครบแล้วไหม
ค่ะ ครบแล้วนะคะ
ได้ครับ วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ